สี่
ครับ ต่อไป เราก็จะมาทำการตัดกรอบบานหน้าต่างนะครับ โดย นะครับเราก็จะ คำนวณหาขนาดของกรอบบานหน้าต่างนะครับ จากเดิมที่เรา เอาขนาดของวงกบนะครับวงกบ หน้าต่างอลูมิเนียมของเราก็คือขนาด1 เมตรกับ5 มิลหรือ 100.5 เซนติเมตรคูณด้วย 79.3 เซนติเมตรนะครับ ความสูง 100.5 นะครับลบด้วย 2.5 หมายถึง เราจะลดขนาดวงกบแต่ละด้านลง 25 มิลหรือ 2.5 เซนติเมตรนะครับก็จะได้ตัวเลข 100.5 ลบด้วย 2.5 ก็จะเหลือความสูงเท่าไหร่ครับ 98 เซนติเมตรนะครับส่วนความกว้างนะครับจาก 79.3 ลบด้วย 2.5 เซนก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ 76.8 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราจะตัดขนาดกรอบบาน นะครับ ความสูง 98 เซนติเมตรนะครับ 2 ท่อนนะครับแล้วก็ความกว้าง 76.8 เซนติเมตรจำนวน 2 ท่อนเพื่อที่จะประกอบเป็นบานอลูมิเนียมนะครับ เห็นนะครับ
ต่อเลยครับต่อ
ครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำเส้นกรอบ หน้าต่างนะครับ บานกระทุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ตัดเป็นมุม 45 องศานะครับเราสังเกตง่ายๆนะครับ เราจะเอา ยางร่องยางลูกโป่งเนี่ยนะครับ ออกด้านนอกนะครับออกด้านนอกแล้วก็เอียงเข้าข้างในนะครับ ตัด 45 องศาขีดเข้าข้างในนะครับ ขีดไปลักษณะนี้นะครับ ครับจากนั้น เราก็จะใช้เลื่อยนะครับ ในคลิปนี้เราจะใช้เลื่อย ตัดเหล็กนะครับเพื่อให้พวกเราสามารถที่จะทำงานได้ทุกคนนะครับ เรากำลังจะบอกว่าเลื่อยตัดเหล็กสามารถที่จะทำหน้าต่าง บ้านได้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อความแม่นยำนะครับเราจะพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาตัดนะครับ ก่อนที่จะตัดเราก็จะขีดก่อนนะครับ ครับ จากนั้นก็ตัดตามรอยที่เราขีดไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตะไบนะครับในการ ปรับ ให้ ชิ้นงานได้ 45 องศาตามที่เราต้องการนะครับ สุดท้ายเราจะทำการตรวจสอบว่า รอยที่เราตัดได้ 45 องศาตามที่เราขีดไว้ไหมนะครับ โอเคครับ จากนั้น เราจะทำการวัดความยาวนะครับ โดยใช้ตลับเมตรนะครับ วัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ความกว้างความสูงก็คือ 98 เซนติเมตรนะครับ98 เซนติเมตร เสร็จแล้ว ใช้ฉากนะครับเป็นมุม 45 องศานะครับ จากนั้นเราก็ทำการตัด ตามเส้นที่เราขีดไว้นะครับ ครับทีนี้ถ้าเรามั่นใจว่า รอยเลื่อยนะครับหรือแนวของใบเลื่อยที่เราตัดนะครับมีความตรงนะครับเราสามารถที่จะตัดจากด้านบนลงไปสู่ด้านล่างได้เลยโดยที่ไม่ต้องพลิกชิ้นงานขึ้นมาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ต้องมั่นใจว่าฝีมือการเลื่อยของตัวเองเป็นแนวตรงนะครับ ตัดลงไปได้เลยนะครับ ผมจะใช้ดูนะครับ นะครับ ก็จะออกมา ได้ชิ้นงานแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะทำการปรับแต่งด้วยตะไบเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายต้องแต่งด้วย ตะไบนะครับ การใช้ตะไบก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับอย่าให้ไปโดนชิ้นงานนะครับเพราะชิ้นงานจะเป็นรอยได้นะ แล้ว การแทงตะไบนะครับไม่ควรที่จะแทง กินชิ้นงานทั้งไปและกลับนะครับจะทำให้ชิ้นงานโค้งอยู่ตรงกลางนะครับ เราควรจะให้ตะไบกินเนื้องานนะครับเฉพาะดันไปด้านหน้านะครับ ผม นี่คือเทคนิคการตะไบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็คด้วย ฉาก ว่ารอยที่เราตัด ได้ตามที่เราขีดไว้ไหมนะครับ นี่คือได้ตามที่พวกเราที่เราต้องการนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานนะครับ ขนาดตามที่ กรอบบานตามที่เราต้องการนะครับ เราจะตัดแบบนี้จนครบทั้ง4ด้าน นะครับ โอเคครับ